ไปย่างข้างหน้าได้บ่เพิ่นว่า ไปได้ก็ต้องออกทางข้างทางหลังอ้อมไป ไปสำรวจอีกแล้วนักสำรวจ โอเคบ่ คุ้มบ่ ฮะ คุ้มบ่ น้อยเด้ก็สิได้มานั่งจั่งซี้ พวกนักท่องเที่ยวมาก็บ่ได้มาเดะเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีเวลามันน้อย เขาเจ้าบ่ได้มานั่งรอสิเวลามันน้อย พวกอยู่เมืองแบนคันอยากมานั่งก็ต้องมาพี้เดะมาทูนคันบ่มาทูนก็มาอินทราเคน แล้วซั้นก็ไปทางพู้นทางลูแซนทางสลาตูนแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิมาทูนมันบ่ไกล ก็มานั่งล้องมันสิวิวงามกว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวอั่นเบิ่งแต่หน้าพี่พาหลายสิเบื่อเนาะ เบิ่งวิว หักขากล้องก่อน
Vorne oder sitzen?
เฮ็ดเลย
Das ist ein schönes Plätzchen.
เอาบักเข้า
Gell, immer so.
ไปคัน ไปย่างไปก่อน เอาโซ่เก
Hier bleiben.
Up to you ไปไหน เอาเด้
Wir gehen
ไป ไปย่างก่อน ไปน้ำกลน เอาอีกขึ้นไปเขาเจ้าคือเก่าลูก
Nein, darum ist ja.
อ๋อ Ja siehste Ja โอเค เป็นส่วนพามานั่งเก้าอี้งาม เนี่ย อ๋อพามานั่งเก้าอี้งามก็บ่บอก
น้องกุ้ง
โอ้ย
VIP.
เขารู้แล้วล่ะว่า VIP น่ะคันบ่ VIP ก็ Normale kann auch hier oder? Ohne VIP ธรรมดาธรรมดา มีไหมธรรมดา Also
Però
อัปโลอัปโล
Ladies,
ขอบคุณหลายรางวัลเด้อ
Handy Team Thun.
Warum nicht? For what you buy handy when you not take
Oh.
แต่มาแซวแต่กันอยู่นี่ ข่าวอยู่ ว่ามันหยังเด้แต่จอบมาแซวแต่กัน
Niesen. Oh, long good today, eh? Be lucky, eh? You go before.
มืด ปรับบ่ได้แล้ว มันมืด มันย้อนแสง แสงอาทิตย์
สวยไหมล่ะ
สวยไหมล่ะ
หันมาดูสิสวยไหมล่ะ
สวย เดี๋ยวสิหาปรับแสงให้เบิ่งโอ้ยหังมืดตึม เออจั่งซี้ไคแหน่ หังมืดตึม
สเปียดสเปียด
สเปียดสเปียดกลับมาหม้องเก่า ก็พาเราย้อนกลับมาหม้องเก่า สิอิหยัง
VIP.
VIP VIP บักมิสเตอร์ VIP <laughs> เออ พวกบ้านเขาเจ้าอยู่ริมนี่จะดีเดะ มาเล่นน้ำเล่นหยังก็ง่าย อันนี้เมืองสเปียดเดะนี่งามคือกันเมืองนี้ก็ได้น้อยน้อย น้อยน้อยก็งามอยู่สเปียด เห็นนักท่องเที่ยวก็มาหลายคือกันเด้อ สเปียด งามคือกัน แม่นอยู่น้อง มันเป็นออกสีน้ำเงินเขียวๆคือมรกต <coughs> อันนี้เมืองสเปียดสเปียด